มะระจีน มองนี่ก็เริ่มติดลูกแล้ว ปลูกไว้ หลายหม่องมาก ทยอยเนี่ยปลูกเนี่ยต้นเขาต้นเดียวเนี่ย จริงๆโรยเมล็ดไว้เยอะ เหลือแค่นี้เหลือต้นเดียวก็โอเค มีอาการไม่ดีนะเนี่ย เป็นราน้ำค้าง เด็ดใบออก เด็ดใบออกให้หมด เนี่ย เอาลูกเล็กนี่ไปจิ้มกับน้ำพริกกันนะ เอาไปกัดจิ้มกับน้ำพริก เอาไปกินก่อนก็ได้นะเนี่ย ดูอาการแล้ว เป็นหลายนี่ รู้สึกจะช่วงนี้จะเป็นหลายต้นแล้ว สงสัยต้องเก็บเอาไปกินก่อนนะเนี่ย กลัว เดี๋ยวจะไม่ได้กินซะ เอาลูกเล็กๆไปกินก่อนได้ นี่ใบของ หม่อน อุ้ยตายแล้วเสียงร้องเหมียวเหมียว เอาไปกินเก็บไปกินก่อนดีกว่ามะ ถ่ายหน่อยสิ ไปละเดี๋ยวทยอยเด็ด ให้น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมัก จุลินทรีย์จากปลวกฮอร์โมนน้ำสดฮอร์โมนไข่3 วันครั้ง7 วันครั้ง ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ได้ความรู้หมดเลย แค่นี้นะ